ค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นป.5 ทุกคนนะคะ ก่อนหน้านี้นะคะ คลิปก่อนหน้านี้เนี่ยคุณครูได้ทดลองนะคะ ให้นักเรียนเนี่ยได้ดูคลิปวิดีโอไปนะคะ ในเรื่องของคำเชื่อมนะคะ แต่คุณครูคิดว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะยังไม่เข้าใจนะคะ วันนี้คุณครูก็เลย นำคลิปวิดีโอนะคะของคำเชื่อมนะคะ มาสรุปให้นักเรียนได้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะ บางคนนะคะ อาจจะยังไม่เข้าใจว่าเอ๊ะคำเชื่อมกับคำสันธานนี้นะคะ เหมือนกันไหมนะคะคำเชื่อมหรือคำสันธานนะคะ เหมือนกันนะคะ ก็คือทำหน้าที่เชื่อมประโยคนะคะ เชื่อมความหมายนะคะ เข้าด้วยกันนั่นเองนะคะ สำหรับ ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าไปดูเนื้อหานะคะ เรามาดูแผนผังสาระการเรียนรู้กันก่อนเลยนะคะ ว่าคำเชื่อมนี้นะคะทำหน้าที่อะไรบ้างนะคะ แล้วก็แสดงความหมายอะไรบ้างนะคะ แสดงความหมายนะคะจะแบ่งย่อยออกเป็น 4 หัวข้อย่อยด้วยกันนะคะ ก็คือแสดงความหมายคล้อยตามกันนะคะ คล้อยตามกันแสดงว่า เป็นเนื้อหาที่ไปด้วยกันได้นั่นเองนะคะ หรือจะมีแสดงความหมายที่แตกต่างกันนะคะ ชื่อของมันก็บอกอยู่แล้วนะคะว่าแตกต่างกันแสดงว่า ไม่สามารถไปด้วยกันได้นะคะ หรือเป็นเหตุเป็นผลกันนะคะ และอย่างสุดท้ายก็คือให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนั่นเองนะคะทำหน้าที่อะไรบ้างคำเชื่อมนะคะคำเชื่อมทำหน้าที่เชื่อมคำนะคะ เชื่อมกลุ่มคำและเชื่อมประโยคนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะเรามาดูความหมายนะคะคำเชื่อมนะคะคือคำที่เชื่อมคำกลุ่มคำหรือประโยคเข้าด้วยกัน เช่น และ กับ แต่ หรือ เพราะ คำเชื่อมแสดงความหมายมีดังนี้นะคะ แสดงความหมายที่คล้อยตามกันนะคะ แสดงความหมายให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง แสดงความหมายแตกต่างกัน แสดงความหมายเป็นเหตุเป็นผลกันค่ะ เรามาดูคำเชื่อมที่ใช้เชื่อมคำกันก่อนนะคะ ตัวอย่างคำเชื่อมที่ใช้เชื่อมคำนามกับคำนามนะคะ นักเรียนดูภาพประกอบตามนะคะ และดูประโยคนะคะ ประโยคบอกว่าพี่กับน้องชอบเตะฟุตบอลนะคะคำนามตอนนี้นักเรียนอยู่ป.5 นักเรียนต้องรู้แล้วนะคะว่าคำนามเนี่ยคืออะไรนะคะคำนามก็คือคำที่ใช้เรียกชื่อคนสัตว์สิ่งของสถานที่ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นคำนามในหน้าที่นี้นะคะก็คือมีคำว่าพี่ใช่ไหมคะ กับคำว่าน้องนักเรียนดูสีนะคะคุณครูทำสีให้มันเหมือนกัน ถ้าเป็นประเภทคำที่เหมือนกันนะคะ แต่คำว่ากับนี้เป็นคำเชื่อมนั่นเองนะคะ แสดงความหมายที่คล้อยตามกันนะคะ ต่อไปนักเรียนมาดูตัวอย่างคำเชื่อมที่ใช้เชื่อมคำนามกับคำนามนะคะ ปิดเทอมนี้ลูกๆต้องการไปเที่ยวทะเลหรือน้ำตก คำนามนะคะ ได้แก่คำว่าทะเลนะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะคือคำว่าน้ำตกนั่นเองนะคะคำเชื่อมในประโยคนี้ก็คือคำว่าหรือนะคะ แสดงให้เห็นความหมายว่าให้นักเรียนเนี่ยเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนั่นเองนะคะ เราจะไปทั้งสองอย่างเลยได้ไหม ไม่ได้นะคะ แสดงว่าเป็นใจความให้เราเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะมาดูตัวอย่างคำเชื่อมที่ใช้เชื่อมคำสรรพนามกับสรรพนามนะคะ ทบทวนกันหน่อยนะคะคำสรรพนามก็คือคำที่ใช้เรียกแทนตัวผู้พูด ผู้ฟังและผู้ที่ถูกกล่าวถึงนั่นเองค่ะ มาดูตัวอย่างประโยคนี้นะคะ ประโยคนี้บอกว่าฉันและเธอเดินไปโรงเรียนด้วยกันเสมอนะคะคำสรรพนามคือคำว่าอะไรคะ คือคำว่าฉันและเธอใช่ไหมคะ ก็คือคำว่าฉันกับคำว่าเธอ ส่วนคำว่าและนี้เป็นคำเชื่อมนั่นเองค่ะ ความหมายนะคะ คล้อยตามกันนะคะ ต่อไปนะคะเรามาดูคำเชื่อมที่ใช้เชื่อมกลุ่มคำกันบ้างนะคะ มาดูนะคะ คำในนี้นะคะ กลุ่มคำนะคะ มีอะไรบ้าง มีคำว่า เรียนเก่ง ใช่ไหมคะ แล้วก็มีความประพฤติดี ส่วนคำที่เป็นคำเชื่อมก็คือคำว่า และนั่นเองนะคะ แสดงความหมายคล้อยตามกันนะคะ ต่อไปมาดูตัวอย่างต่อนะคะ เมื่อกลับจากโรงเรียนเขาไหว้แม่และกล่าวคำสวัสดีนะคะ กลุ่มคำก็คือคำว่าไหว้แม่กับคำว่ากราบสวัสดีนะคะคำเชื่อมก็คือคำว่าและนั่นเองนะคะ กลุ่มคำเนี่ยจะเป็นคำที่มันยาวกว่าปกตินิดนึงนะคะ ในข้อนี้นะคะแสดงความหมายที่เป็นยังไงเอ่ย คล้อยตามกันนั่นเองนะคะ เรามาดูตัวอย่างต่อนะคะ เชื่อมกลุ่มคำกับกลุ่มคำเหมือนเดิมนะคะ วันหยุดเขามักจะเล่นกีฬาเทนนิส หรือไปเดินเล่นที่สวนสาธารณะนะคะ กลุ่มคำนะคะก็คือ เล่นกีฬาเทนนิสนะคะ และอีกอย่างหนึ่งที่เป็นกลุ่มคำก็คือ ไปเดินเล่นที่สวนสาธารณะนะคะ กลุ่มคำนักเรียนดูดีๆนะคะ กลุ่มคำเนี่ยจะยังไม่ใช่เป็นประโยคนะคะ ใจความเนี่ยยังไม่สมบูรณ์ยังไม่รู้ว่าใครทำอะไรนะคะ แบบนี้เราเรียกว่ากลุ่มคำนะคะ ส่วนคำเชื่อมก็คือคำว่า หรือนะคะ แสดงความหมายให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งค่ะ ต่อไปมาดูคำเชื่อมที่ใช้เชื่อมประโยคนะคะ พี่ๆชอบเล่นน้ำทะเล แต่น้องชอบเล่นก่อกองทรายนะคะ ประโยคนะคะ แสดงว่ามีใจความที่สมบูรณ์ รู้ว่าใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรเมื่อไรนั่นเองนะคะ มาดูประโยคนะคะ ในนี้จะได้ประโยค2ประโยคด้วยกันนะคะ ประโยคแรกเลยก็คือ พี่ๆชอบเล่นน้ำทะเลนะคะ และประโยคที่2ก็คือ น้องชอบเล่นก่อกองทรายนะคะ ส่วนคำเชื่อมที่นำมาเชื่อมกันนะคะ ก็คือคำว่า แต่นะคะ แสดงความหมายที่เป็นยังไงคะ แตกต่างกันนั่นเองนะคะ ข้อนี้ไม่ยากเลย ต่อไปมาดูอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ เขาไปทำงานสายเพราะรถเสียนะคะ ประโยคก็คือ เขาไปทำงานสายนะคะ ส่วนอีกประโยคนึงก็คือ รถเสีย ส่วนคำเชื่อมก็คือคำว่า เพราะนะคะ ข้อนี้แสดงความหมายที่เป็นเหตุเป็นผลกันค่ะ ต่อไปมาดูตัวอย่างนะคะ บัวชอบอ่านเรื่องรามเกียรติ์ แต่แป้งชอบอ่านเรื่องขุนช้างขุนแผนนะคะ ประโยคนะคะ จะได้2ประโยคเลยก็คือ บัวชอบอ่านเรื่องรามเกียรติ์ และอีกหนึ่งประโยคนะคะ แป้งชอบอ่านเรื่องขุนช้างขุนแผน ส่วนคำเชื่อมในข้อนี้ก็คือคำว่าแต่นั่นเองค่ะ แสดงความหมายที่แตกต่างกันค่ะ